ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ใน คลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระเรื่องหมาบางแก้ว กับผมหนึ่ง Mumnung Farm ครับ วันนี้มีอุปกรณ์นิดหน่อย ไม่รู้ว่าย้อนแสงป่ะแต่ย้อนแสงก็ นานๆนิดนึงก็คือ <laughs> วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ การส่งมาทางเครื่อง ทางเครื่องบินว่า เขาส่งยังไงต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนัดหมายให้ ลูกให้ มีการนัดหมายและเตรียมยังไงบ้าง คือ ทางสนามบินเนี่ย ตอนเนี้ยมันมีที่บริการจัดส่งภายในประเทศเนี่ยคือของนกแอร์อยู่ที่เดียวก็คือของนกแอร์เนี่ยเราก็คือต้องติดต่อเขาเนี่ยตอนเนี้ยก็คือมันอยู่ในช่วงโควิดตอนนี้กลับมาระบาดระลอก3เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า แต่ละที่คือต้องเช็ควันต่อวันเลยคือตรงผมในหลังจาก 5 โมงเย็นเราก็จะโทรไปเช็คว่า พรุ่งเนี้ยมีไฟไหน ของจังหวัดที่เราจะส่งไปเนี่ยมีเที่ยวบินไหมเพราะว่า ไอของนกแอร์เนี่ยเขาลองว่าจังหวัดที่ว่าสนามบินมีแต่ว่า ใช้เครื่องเล็กเขาจะไม่ส่งมา เขาจะไม่รับขนส่งแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหญ่ถึงเขาจะรับดังนั้นเราก็ต้องเช็คว่าไอ้จังหวัดที่เราส่งจะส่งอ่ะมีเที่ยวบินไหมแล้วก็ถ้า พอเราได้แล้วว่าเราจะไปส่งเที่ยวนี้เที่ยวนี้ก็คือมันจะมีเวลาบอกปกติเราก็ search ในนกแอร์ .com ในนั้นเลยว่า flight บินไหนแล้วก็พอโทรเช็คว่าเที่ยวไหน เอาสมมุติมันมีเที่ยว 4 โมงเย็น สมมุติเราจะส่งไป ส่งไป นครอะไรแบบนี้นครจะมีเยอะนิดนึงนครสุราษฎร์เนี่ยก็คือถ้าส่งไปนครมีเที่ยวบินประมาณ 4 โมงเย็น เราก็ต้องส่งเอาหมาเนี่ย ไปถึงสนามไปถึงที่ส่งของคาโก้ของนกแอร์เนี่ย ประมาณก่อนบ่าย 2ก็คือต้องไปส่งต้องไปทำเรื่องเรียบร้อยก่อนเนี่ยก่อนที่ไฟจะขึ้นเนี่ย2 ชั่วโมง ก็คือเป็นกฎเกณฑ์ที่เขาบังคับเลยก็คือเราก็คือที่เขาเรียกว่าต้องไปโหลดต้องไปเตรียมให้เรียบร้อยก่อนแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไปสำหรับการขนส่งมาเนี่ย ในเครื่องบินเนี่ยคือตอนเนี้ยเขาบังคับเลย กล่องต้องมาตรฐานแน่นหนาไม่แตกไม่ผุไม่พังเนี่ยเป็นกล่องเดี๋ยวนี้กล่องมันก็หาซื้อได้ง่ายแล้วก็กล่องก็ มีทั่วไปสนามบินเขาเตรียมไว้มีแต่ว่าแผง ก็มีเป็นกล่องที่ว่าหมาเอาให้มาเนี่ยมันสามารถเดินเหินได้กับตัวใดอะไรใดให้มันอยู่สบายนิดนึงเพราะว่าการที่มันต้องไปโหลดรอ2 ชั่วโมงแต่เขาก็อยู่ในที่ที่ว่าโอเคนะเขาเตรียมที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็การอยู่ในเครื่องบินก็คือลองในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเครื่องบินเนี่ยประมาณชั่วโมงเดียวไม่ว่าที่ไหนก็ประมาณชั่วโมงนึงก็จะถึงแล้วก็ ต้องไปรอที่พอไปถึงแล้วก็ไปรอฟานเจ้าของจะมารับอะไรเนี่ยก็คือเขาก็เลยจะบล็อกนี่ต้องแข็งแรงต้องมีต้องกลับตัวใดอะไรใด ก็คือผมว่ามันเป็นมาตรฐานแล้วเป็นการดูแลของเราด้วยบางทีเราฝากความหวังไปกับสิ่งที่เราไม่ได้อยู่ด้วยนะเราก็ต้องดูแลมาให้ดีที่สุดแล้วก็จะมีแผ่นรองมีพอมีข้างใต้อ่ะมันจะมีไอ้นั่นรองไว้ไหมจะมีสายสับใส่เป็นแผ่นรองกันทีกันนำหกอะไรแบบเนี้ยต้องใส่บังคับเขาจะบังคับใส่ไปด้วยแล้วก็ต้องมีน้ำจุกน้ำติดไป จุกน้ำติดไปด้วยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะได้กินใน ระหว่างทาง ก็ อันเนี้ยมันเป็นกฎบังคับคือเราต้องนั้นแต่ว่าถ้าจุกน้ำไม่มีไอ้ซับแผ่นรองไม่มีก็ที่คาโก้นกแอร์เขาจะมีเตรียมไว้ให้แต่ว่าราคามันก็สูงนิดนึงราคามันก็จะสูงกว่าท้องตลาดปกติอยู่แล้วเขามีไว้ support สำหรับถ้าเราไม่เตรียมไปแต่ถ้าเราเตรียมไปเขาก็ไม่มีปัญหาไปถึงก็โหลดแล้วก็ เสียค่าใช้ก็คือทำเรื่องแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเรียบร้อยเรามาเขาก็จะเอาไปพักไว้ที่ห้อง มันจะมีห้องมันจะห้องสำหรับพัก แล้วก็พร้อมเดินทางก็คือมาเนี่ยอย่างน้อยก็คือถ้าของคาโกที่ผมเคยเช็คแต่เขาก็ไม่ได้มาดูหรอกว่าเรามีใบอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็คือ การส่งทางเครื่องเนี่ยไหว การทำวัคซีนเนี่ยถ้าจริงๆก่อนต้องทำวัคซีนก่อนอย่างน้อยนะ1 เข็มแต่ของผมเนี่ยผมให้2ผมทำ2 เข็มเลย ก็คือไวในการเดินทางของผมเนี่ยประมาณ2 เดือน2 เดือน 2 เดือนนิดๆอ่ะก็คือทำเข็มแรกตอน50 วันทำเข็ม2ตอน65 วัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ70 ถึง 72 วัน72ถึง70ถึง75 วันถึงจะเดินทางก็คือมาต้องโตพอประมาณแล้วแข็งแรงแล้วก็ มันต้องให้นั่นก็คือไอเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของแต่ละทีเองไม่เขาไม่ได้บังคับไว้บางครั้งเราจะส่งเล็กๆหรืออะไรก็ได้แต่ว่าของผมเนี่ยผมตั้งไว้นั่นก็คือมาต้องได้วัคซีน อย่างน้อย2 เข็มแล้วก็เดินทางมาต้องแข็งแรงปลอดภัยต้องสมบูรณ์คือเราฝากความหวังไปแล้วเราต้องให้ของที่เราส่งไป มันดีที่สุดถึงผู้รับที่ดีที่สุดเราก็เราเลี้ยงเรามาตลอดอะเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอะไรดังนั้นเราต้องดูให้เรียบร้อยแล้วก็ในคาโก้ในการส่งเนี่ย เขาก็ไม่นะเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของตัวเจ้าของของตัวฟาร์มเองที่ว่าเราต้องดูแลเราไปให้ดีต้องไม่ให้มีความผิดพลาด แล้วเราก็ไม่น่าจะทำให้มันผิดพลาดด้วย <laughs> เพราะว่าเราเลี้ยงเรามาเราส่งทอดไปถึงมือคนอื่นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะดูแลไม่ให้ดี ตอนเนี้ยก็คือคร่าวๆก็คือเราต้องโทรเช็คกับนั่นว่าได้เที่ยวบินไหนแล้วก็เตรียมไปพร้อมโทรนัดกับเขามันก็จะมีลองเรา search cargo นกแอร์ดอนเมือง ตอนนี้สุวรรณภูมิยังไม่มีนะเพราะว่าตอนนี้มีของนกแอร์ดอนเมืองอย่างเดียวที่รับขนส่งสัตว์ก็คือเราก็ เช็คโทรเช็คกับเขาเรียบร้อยพอเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็ทีนี้เราก็ดู flight ไหนแล้วเตรียมตัวกับต้องไปให้พร้อมก่อน2 ชั่วโมงพอไปให้พร้อมเราก็เตรียมอุปกรณ์แล้วไปให้พร้อมเนี่ย ก็ไปถึงก็นั้นแล้วก็ไปพอเครื่องขึ้นแล้วก็เราก็ต้องทีนี้ก็คอยโทรเช็คกับ คนรับแหละก็คือแล้วก็ทีนี้ก็มาดูวิธีการ แนะนำสำหรับคนที่หลับหมา คือมาเนี่ย เราก็ต้องดูมันไม่แน่เอาใช้ได้ทั่วไปไม่ใช่เฉพาะของผมนี่ คือหลักทั่วไปเลยของการหลับหมาเพราะเราหลับหมาจากเครื่องแล้ว เราก็ดูไอ้มันแข็งแรงมันหนานไปมันเลอะมันขับถ่ายในกรงไหมอะไรไหมพะเนี้ย แล้วพอเราไปถึงบ้านก็คือพยายามดูมันไอ้ตัวนี้มันดูมันตกใจมันหวาดกลัวมันดูอะไรไหมก็คืออย่าพยายามไปฝืนอย่าไปจับมันเอาออกมาเลยเพราะว่าบางที มันยังไม่คุ้นเคยกับเรา พยายามให้มันปรับกับเราเห็นหน้าเจ้าของไม่ผ่านบล็อกก่อน ว่าคนนี้คนนี้เพราะว่ามันกินน้ำมามันจะไม่หิวเท่าไหร่บางทีมันก็มีอาหารมีอะไรมีอาหารไปก็คืออย่างของผมเนี่ยผมจะส่งอาหารไปก่อนพอทุกวันนี้เมื่อก่อนจะแพ็คติดกับไอ้บล็อกไปแต่ว่าหลังๆนี่เขาไม่ให้เขาให้ส่งแยกมันแผงผมก็จะส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ไปก่อนก็คือเอาอาหารส่งไปอาหารเอาใบผันประวัติใบวัคซีนส่งไปก่อน เดี๋ยวทีเนี้ยพอเหมือนถ้าทำมีอาหารแล้วก็อาหารเนี่ยใส่ไป อาหารเนี่ยรอก่อนรอให้ถ้ามันหิวมันก็จะเดินออกมาแล้วก็ดูพฤติกรรมหมาว่าเฮ้ยหมาแล้วต้นหมาที่เขาส่งมานี่มันมีพฤติกรรมยังไงถ้ามันใจดีเล่นได้ก็เปิดแล้วก็เอาออกมาเลยถ้ามันถูกดูมันเงาเงาดูมันเศร้าๆดูมันดูไปจับโกงมันฮือฮาอะไรเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้มันทำใจให้สบายก่อนให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยให้มันปลอดภัยให้มันรู้สึกคุ้นเคยกับเราเพราะมันยังไม่รู้จักเรา แค่เห็นรูปเห็นอะไรมันเพราะเราสัมผัสมันแล้วค่อยๆค่อยๆนั่นกับมัน แล้วก็ทีนี้ก็คือพอเราเห็นปั๊บมันก็จะมาปั๊บเราก็พยายามค่อยๆเปิด เตรียมเปิดบล็อกให้มันอ่ะแล้วก็พยายามเรียกมัน ให้มันเดินออกมาหาเราเอง ให้มันเดินออกมาหาเราให้มันออกมาเดินเพราะมันเดินออกมาหาเราเดินออกมากินข้าวเดินมาเอามากินอาหารหรืออะไรถ้ามันหิวเนี่ยพอมันเดินออกมาปั๊บเราค่อยๆลูบหัวค่อยๆลูบเบาๆค่อยๆอะไรไปเนี่ยอย่าไปดึงอย่าไปฝืนมันให้มันรู้สึกเฮ้ยมันตกใจก็คือให้เรียกมัน ให้มันเดินให้มันอันนั้นออกมาหาเรา ด้วยตัวมันเองเพราะมันออกมาหาเราแล้วมันนั้นมันจะปรับตัวเขากับเราง่ายฝ่าแต่เราเกิดไปดึงไปเลยให้มันยังไม่รู้จักเราอะเราไปนั่นปั๊บมันจะเกิดการต่อต้านแล้วทีเนี้ยมันจะเกิดความไม่ไว้ใจในตัวเจ้าของเพราะไม่ไว้ใจในตัวมันทีนี้ก็จะนาน แต่ว่าที่ผมบอกวิธีปรับง่ายๆคือ ใจเย็นๆกับมันนิดนึงแล้วก็ดูว่ามันเลอะเทอะมันเละไหมถ้ามันไม่เละไม่เลอะเทอะแล้วก็ค่อยๆเรียก เรียกเดี๋ยวมันก็เดินออกมาผมเดินออกมาแล้วก็เอาอาหารแย่ให้มันหรือเอาขนมล่อให้มันเพราะมันกินแล้วก็ทีนี้แหละเราก็ค่อยๆลูบหัว นะค่อยๆลูบค่อยๆอะไรเดี๋ยวทีนี้ก็จับสบายแล้วก็มันก็หลับว่าเราเป็นเจ้าของมาแล้วอะไรประมาณนั้น มันก็จะรู้สึกว่าโอเคนี่เจ้าของมัน นี่เจ้าของไม่มันอะไรพวกเนี้ย มันก็จะไม่มีปัญหากับเราแล้วก็มันก็จะ หลับเราแหละทีเนี้ยเรานั่นแล้วพอเราได้รับอาหารจากมื้ออะไรเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เข้ากับมันง่ายขึ้นมันไม่เกิดการต่อต้านมันไม่เกิดการทะเลาะกับเรา ครับผมก็ในวิธีการขนส่ง ทางเครื่องเนี่ยก็อุปกรณ์ต่างๆลักษณะวิธีการแล้วก็ การหลับหมา เวลาเราได้มาแล้วเราหลับควรจะหลับยังไงควรจะให้วิธียังไงอ่ะเนี่ยในคลิปนี้ก็ลองย้อนฟังดูครับลองฟังมาถึงมาเปิดตรงจุดนี้ก็ลองย้อนฟังดู แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรือ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือว่าไม่งั้นก็โทรมาก็เบอร์ก็อยู่ในรายละเอียดของคลิปนี่แหละว่าเบอร์ติดต่อผมเบอร์อะไรหลายเบอร์อะไร แล้วก็ PageFacebook ชื่ออะไรก็เนี่ยอยู่ใต้คลิปเปิดในข้อความที่ว่าใต้คลิปมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ เตรียมจังหวะผิดหลอนแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ